กำลังจะเดินมาเก็บพริกมาเจอไอ้ตัวนี้มาเจอแมงบงโอ้สิเกือบมันซอกตาย โอ้ย มาเจอตัวนี้เข้าเกือบเป็นลมตาย เหนียวนับหลด ตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่ กัดแขวพวดพวดสักคนได้นี่แนวนี่แม่งอันนี้ แมงบงอย่าเต้นซับข้อข่อยเด้อโอ้ยปัตยานคัก หนอนชาเขียวโอ้ย สีเดียวกันกับพริกเลยไม่รู้ไง เอามือล้วงเข้าไป จับปุ๊บโหลดโอ้ย กลัวกันทั้งบ้านเลยนะนี่แม่ยิ่งกลัวนะ ป๊าดไปแต่ย่านเนี่ย ตัวใหญ่เพราะเราประงาน ไม่ใช่มีเยอะอยู่เหรอ โอ้ยมองไม่เห็นเนี่ยเอามือล้วงเข้าไปหลายตัวแล้วเนี่ย สิบ่เป็นลมซะบ่ น่ากลัวมาก อุ้ยลมพัดอ้ายอย่ามาพัดใกล้ฉันนะ เออมันจะเต้นข้าวข้อคนบ่ฮะน่ะ โอ้ยน่ากลัวจังเลยวะทำไงดี มันจะกระโดดไหมนะ ลมยิ่งแรงๆอยู่กลัว อยากจะตัดออกแล้วก็ เฮ้ย เป็นตาย้านเพราะเราขนคิงลุก นะกระเดียม น่ากลัวมาก อุ้ยลมพัดอ้า เอามือล้วงเข้าไปจะไปเก็บพริกไง จับโดนดึงเลย ขยายเบิ่งคักๆกันนะ เอ้ย โอ้ลมยิ้มพัดอย่ามาพัดใส่ค่อยเด้อค่อยช็อกตายเด้อเนี่ย ต้องมีหลายตัวแน่ๆเลย เอ้ย ตาเดี๋ยวมาเมาอยู่ อยากเก็บพริกมากเลยแต่มันก็กลัวไอ้ตัว หนอนใหญ่แล้วเนาะเฮ้ย เดี๋ยวดูสิ ย่านหนอนใหญ่เด้ จะโดดซับข้อกูเด้อ นี่พริกเขียว พริกเขียวลูกใหญ่ๆเลยเนี่ย จะเก็บไปใส่อ่อมหมูวันนี้ เสียดายจังผักนี่ พูนำบักพริก พริกไทยเราเนี่ยกำลังจะ ดกเชียว พุนะพุนะพุนะโอ้ย น้ำมาแล้วเอาประทัดเด้อพี่น้อง สีส่วนขึ้นจังไดล่ะมันจะบ่ตายเด้อเนี่ยมื้อนี้ล่ะจัดการอย่าเพิ่งตายเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวสิได้เก็บมื้อนี้ล่ะ เก็บไปทั้งต้นมันนั่นแหละ เมื่ออยากดำเนี่ยจกขี้ดินมา พี่นะ เยอะเลย ต้องไปทำห้องเพิ่มแล้วนี่ ห้องสำหรับใส่ผักเนี่ยนะ จะมาดูผักกับแม่เหรอลูก เบิ่งแม่จะไปดูก่อน อันไหนต้องเอาเข้าบ้านได้มั้งโอ้อันนี้นี่ ต้นกล้วย ต้องไปซับต้นกล้วยเอาเข้านั่นอีก เอาเข้าที่เก็บนะ เนี่ยต้นมะเขือต้องขนเข้าบ้านให้หมดเลย โอ้ย ไม่เป็นไรเราทำห้องสำหรับเขาแล้ว อันนี้ต้นมะละกอเอาละ มันละงานนี่ ต้นมะม่วงแม่โอ้ยหนาวหนาวลูกหนาว เคยเห็นมันกระโดดใส่คนบ่พี่น้อง อยู่น้ำต้นพุทธรักษานะ เขาว่าแม่ข่อยว่ามันเต้นใส่คนพุ่นเด้ข่อยก็ย้านมาแต่พุ่นละบัดนี้ โอ้ ตัวใหญ่พะโล้พะงาน เอ้ย